เติมของแล้วนะครับนะกับตัวนี้เลยนะครับสายหน้านะครับที่นาไทยนะครับไว้ใจและก็มั่นใจในการใช้งานนะครับกับเจ้าตัวนี้เลยสายหน้านะครับ YO-ZURI นะครับ เอช ดี Carbon แท้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะตัวนี้นะครับเป็นสายหน้านะครับตัวนึงที่นาไทยชอบเพราะว่าตัวนี้นะครับเขามี option นะครับลดการมองเห็นแบบใต้น้ำนะครับทำให้ปลานะไม่ระแวงนะครับเข้าชาร์จเหยื่อได้อย่างเต็มที่นะครับมีไซส์นะครับตั้งแต่ ยี่สิบ ปอนด์นะครับยี่สิบห้า ปอนด์ สามสิบ ปอนด์ สี่สิบ ปอนด์ และก็ ห้าสิบ ปอนด์นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัว packaging นะครับในการเก็บสายเนี่ยเขาใช้ packaging แบบตัวนี้เลย Auto Line Holder นะครับนะช่วยเวลาเราเก็บสายนะครับสายมันไม่เดิดนะครับแล้วเรียกได้ว่าดึงมาเท่าไหร่เราก็ใช้แค่นั้นนะครับใช้งานได้ยาวนานนะครับหนึ่งม้วนยาว สามสิบ หลานะครับแล้วตัวนี้นะครับเป็นสายแบบ super soft นะครับฟลูโรคาร์บอนนะครับนะสายมีความนุ่มนะครับมัดง่ายนะครับเรียกได้ว่า action เหยื่อเนี่ยออกได้เต็มที่นะครับไม่กระด้างมากนะครับนะใครสนใจนะครับสายหน้านะครับแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับแล้วยิ่งเป็น YO-ZURI นะครับที่นาไทยไว้ใจแบบนี้นะครับนะจัดกันได้เลยในตะกร้า TikTok นะครับเติมสินค้าแล้วนะครับนะที่หายไปนานนะครับฝากด้วยกับสายหน้าฟลูโรคาร์บอนแท้ตัวนี้นะครับ YO-ZURI นะครับ เอช ดี Carbon ฟลูโรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับขอบคุณครับ